ส่วนตัวนี้นะคะเรียกว่าออมชมพูนะคะออมชมพูเทคนิคในการที่จะให้ปุ๋ยแบบเมื่อกี้นะคะตัวนี้ตัดไปหลายรอบแล้วนะคะ นี่ก็จะมีเนี่ยโอ่งแบบนี้นะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือข้าวที่กำลังจะหุงน้ำซาวข้าวมีประโยชน์อย่าเอาไปทิ้งนะคะตัวนี้เราจะใช้น้ำซาวข้าวมาใช้ประโยชน์โดยการรดน้ำต้นไม้นะคะเทออกแบบนี้ ก็ตัวนี้ได้น้ำซาวข้าวประมาณ1ถ้วยนะคะเสร็จแล้วตัวนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเราจะใส่ลงไปประมาณ1ช้อนแกงนะคะตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของ ปรับปรุงสภาพดินนะคะ เติมลงไปแบบนี้นะคะใครจะใช้น้ำซาวข้าวอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันตัวนี้ไม่เป็นไรนะคะก็รดบ่อยๆอย่าไปทิ้งนะคะน้ำซาวข้าวรดได้บ่อยตามที่เราต้องการนะคะทำให้ต้นไม้แข็งแรงใบสวย ก็ใส่อุปกรณ์ที่เราจะนำไปราดรด ก็รดต้นไม้ได้ทุกอย่างเลยนะคะตัวนี้เป็นน้ำซาวข้าวมีธาตุอาหารที่พืชต้องการนะคะโตเร็วต้นแข็งแรงใบสวยส่วนจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงตัวนี้ก็ปรับปรุงสภาพดินมีธาตุอาหารครบอีกเหมือนกันทำบ่อยๆอย่าไปทิ้งนะคะอย่าไปทิ้งตัวน้ำซาวข้าวมีประโยชน์เยอะจริงๆลดลงไปแบบนี้ ปุ๋ยเร่งด่วนอีกหนึ่งสูตรที่จะให้ในวันนี้นะคะก็ ตัวนี้พระเอกของเราจุลินทรีย์นี้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะก็วันนี้จะทำให้ต้นไม้ใบสวยนะคะและอีกหนึ่งอย่างตัวนี้ก็จะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราที่จะเกิดขึ้นก็เป็นน้ำปูนที่เราแช่ไว้เป็นเราจะใช้ตัวน้ำใสๆแบบนี้นะคะก็ สามารถ หาใช้ได้ง่ายนะคะตัวนี้น้ำปูนตัวนี้น้ำประมาณ2ลิตรเราก็ใส่ลงไป เทลงไปประมาณนี้นะคะประมาณนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะลองทำกันดูอันนี้ก็ เสร็จแล้วเครื่องดื่มนะคะก็เทลงไปหยดลงไปนะคะอันนี้หาได้ง่าย ทำให้ใบสวยใบใหญ่เพราะตัวนี้เขาจะมีวิตามินนะคะ B1 B6 B12 ตัวนี้ก็จะ มีไนโตรเจนที่สูงทำให้ต้นไม้ใบสวยต้นแข็งแรงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะก็ใส่ไปประมาณ1ช้อน แบบนี้ ปรับปรุงสภาพดินนะคะตัวนี้จุลินทรีย์ก็ช่วยสลายอินทรีย์วัตถุในดินนะคะก็ทำให้พืชสามารถดึงธาตุอาหารจากในดินมาใช้ประโยชน์นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเรียกว่าออมชมพูนะคะออมชมพูเทคนิคในการที่จะให้ปุ๋ยแบบเมื่อกี้นะคะตัวนี้ตัดไปหลายรอบแล้วนะคะ นี่ก็จะมีเนี่ยโอ่งแบบนี้นะคะ แล้วจะใส่ไปในน้ำด้านล่างนะคะไม่รดที่ใบนะคะจะใส่แบบนี้ แค่นี้เองเสร็จแล้วเขาก็จะดึงน้ำจากข้างล่างเพราะว่าตัวนี้เขาจะชอบความชื้นอยู่แล้วนะคะยอดเขาจะพุ่งเร็วตัดไปหลายรอบแล้วนะคะตัวนี้ก็ออมชมพูใส่แบบนี้จะไม่รดที่ใบนะคะไม้ด่างปุ๋ยเมื่อกี้จะไม่รดที่ใบจะทำให้ใบไหม้นะคะใบ เป็นจุดใบไม่สวยนะคะต้องรดที่โคนไม้ด่างต้องรดที่โคนต้น รดลงไปที่โคนแบบนี้นะคะไม่ให้โดนใบนะคะจะไม่ให้โดนใบ พวกไม้ด่างคลอโรฟิลจะน้อยนะคะที่ใบถ้าเรานำน้ำปุ๋ยไปโดนนะคะเขาจะเป็นไหม้เป็นจุดเปื่อยไปเลย ตัวนี้รวยล้นฟ้าด่างเผือกเลยนะคะตัวนี้ยิ่งเลี้ยงยากนะคะต้องทนุถนอมถ้าจะลดก็แบบนี้ เงินไหลมาด่างนะคะลดที่โคน รดไปที่โคนนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาราดรดต้นไม้รดได้ทุกอย่างนะคะตัวนี้ ใช้จุลินทรีย์ใช้บ่อยๆนะคะ รดต้นไม้ได้ทุกอย่างเลย ทำบ่อยๆนะคะเพื่อนๆตัวนี้ไม้ของเราจะแข็งแรงเติบโตนะคะใบสวยใบ สวยงามอันนี้ เอาละค่ะเป็นอีกหนึ่งสูตรที่มาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะก็สำหรับวันนี้คงลาไปก่อนเพียงเท่านี้ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะนานาพันไม้บายนิตยาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ